ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ก็ช่วงนี้เป็นเดือนธันวานะครับ นี่คือการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตปิดท้ายของปีเลยนะครับ จะเป็นชื่อรายการอย่างเป็นทางการว่า Idemitsu Super Endurance Southeast Asia นะครับ ครั้งนี้สนามนี้ก็จะเป็นเอ่อหกร้อย Minute หรือว่า หกร้อย นาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าความน่าสนใจของการแข่ง Super Endurance เนี่ยแน่นอนตามชื่อเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการแข่งแบบเรียกว่าเป็นมาราธอนขี่ต่อเนื่อง หกร้อย นาทีนะครับ ก็ตอนนี้รถทั้งหมดเนี่ย standby อยู่ใน grid start หมดแล้วนะครับ จริงๆเลยไฮไลท์เนี่ยของปีนี้เริ่มกันตั้งแต่ชื่อการแข่งขันเลยนะครับ ชื่อการแข่งขันเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Super Endurance Southeast Asia ก่อนหน้านี้มันจะไม่มีคำว่า Southeast Asia นะครับ ครั้งนี้จะเติมชื่อ Southeast Asia ขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องอธิบายการแข่งขัน Endurance ของทาง Idemitsu นิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับ คือปกติแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการแข่ง Super Endurance นะครับ ก็จะเป็นการแข่งแบบ สิบ ชั่วโมง หรือว่า สิบสอง ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงอะไรก็ตามนะครับ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเขามีการจัดแข่งการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกในเอเชีย ก็คือว่าแข่งต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับกับ Idemitsu Super Endurance ยี่สิบห้า ชั่วโมง ปีที่แล้ว ซึ่งจบไปนะครับ ก็ถือว่า ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีนักแข่งจากทั่วเอเชียมาร่วมแข่งด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เลยมีการปรับรูปแบบการแข่งใหม่นะครับ คือปีนี้มันไม่ได้แข่งแบบ ยี่สิบห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็การแข่งเนี่ยถูกปรับให้เป็นซีรีส์ ก็คือว่าแบ่งเป็น สาม สนามนะครับ สนามที่หนึ่งเนี่ยเขาจะแข่งอยู่ที่ สองร้อย นาที สนามที่สองเนี่ยสี่ร้อย นาที มาปิดท้ายกับสนามสุดท้ายนี่คือสนามที่สามนะครับ สนามที่สามเนี่ยก็จะแข่ง หกร้อย นาทีเลยตามชื่อรายการเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งรุ่นการแข่งเนี่ยมันมีหลายรุ่นมาก ห้า หก เจ็ด รุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีรุ่นพิเศษสำหรับสนามสุดท้ายเนี่ยรุ่นนี้น่าสนใจก็คือเป็นรุ่นที่ รถที่จะใช้นี่คือจะไม่ปล่อยมลพิษเลยนะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นของทางโตโยต้านั่นเองนะครับ นี่คือจะเป็นทีมของ Rookie Racing ปีที่แล้วก็มาตอนแข่ง ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ Rookie Racing จริงๆเนี่ยมันจะมีสองคันนะของ Rookie Racing นะครับ ก็คือจะมีคันที่ใช้พลังงานที่เป็นไฮโดรเจน แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นพลังงานที่เป็นน้ำมันที่เป็น e-fuel นั่นเองนะครับโหตอนนี้บรรยากาศคึกคักมาก แล้วก็อย่างทีม Rookie Racing ต้องบอกว่าความน่าสนใจคือมีท่านประธานจากโตโยต้าเป็นนักขับด้วยครับ นี่ครับ ตอนนี้ด้านหลังผม คันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมของ Rookie Racing นั่นเองนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาแข่ง ยี่สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยก็อยู่กันจนจบรายการนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าใช้จำนวนรอบไปกี่รอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินดูรุ่นอื่นๆกันบ้างครับ นี่อันนี้ก็เป็นของ Toyota จะเป็น จี อาร์ นะครับ Gazoo Racing คือซึ่งถือว่าเป็นทีมโรงงานแล้วกันนะเป็นทีมโรงงานของทาง Toyota เลย Gazoo Racing ก็จะมีทั้งตัว Yaris จี อาร์ นะครับแล้วก็จะมี Corolla Altis ด้วยซึ่งมาทุกปีอยู่แล้วนะครับทางนี้ก็ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาสักประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับซึ่งการปล่อยออกสตาร์ทเนี่ยเขาจะปล่อยประมาณสิบโมง แล้วก็จะไปจบกันที่สองทุ่มนะครับก็ตีไปสิบชั่วโมงกลมๆแล้วก็นอกจากนี้จริงๆรุ่นที่ มีรถเข้ามาแข่งเยอะเนี่ยก็คือรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นเอ่อ เอ็น แซด ด้วยรุ่น เอ็น แซด ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด นั่นเองครับที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะเป็น Yaris Vios gen เก่าตัวนั้นจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้ก็จะมีทีมที่มาลงทำการแข่งขันด้วยนะครับไปเราพาเดินดูบรรยากาศกันยาวๆเลยแล้วกันครับ อันนี้จะเป็น Honda ซี อาร์ แซด นี่แน่นอนครับ Honda Jazz ในตำนานครับอยู่ในคลาสของ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี โซนนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หมดเลยนะครับเป็น Honda Jazz เป็น Toyota Vios นั่นเองครับจริงๆมันจะมีรุ่น Lady ด้วยนะ รุ่น Lady ก็จะมีอย่างที่เป็น Celebrity ก็จะเป็นน้องปลางอะไรเงี้ยครับเป็นนักแข่งที่เป็นผู้หญิงรุ่นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับโอ้ปีนี้รถก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ รถนี่คือตรง grid start เนี่ยจอดเรียงรายกันยาวไปถึงเกือบจะถึงโค้งสิบสองนะครับโค้งสุดท้ายของสนามช้างครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยสิบสามองศานะโอ้โหสุดยอดคือปีแล้วอ่ะมันก็หนาวในช่วงการแข่งขันตัว Idemitsu Super Endurance ครับยี่สิบห้าชั่วโมงแต่ปีนี้เรียกได้ว่าหนาวกว่าเสน่ห์ของการแข่ง Endurance อย่างนี้นะครับความเร็วอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าการปรับจูนการทำเครื่องเซตช่วงล่างหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเซตมาเพื่อให้มันเหนียว แล้วก็อยู่ให้ครบทำรอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าการตัดสินเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนรอบของการแข่งขันพอครบสิบชั่วโมงแล้วเนี่ยใครทำรอบการแข่งขันได้มากที่สุดนะครับในแต่รุ่นคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะด้วยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการแข่งแบบแนว endurance นั่นเองนะครับโหตอนนี้ผมเดินมานี่เรียกได้ว่าจะถึง แทบจะถึงสุดทางที่จะไปโค้งสิบสองนะครับดูจำนวนรถยังเยอะอยู่เลยนะครับก็สำหรับผู้จัดรายการนี้นะครับก็จะเป็น T-Cloud หรือว่าบริษัทสามมงกุฎนั่นเองนะครับเขาจัดการแข่งขันที่เป็นลักษณะแบบ endurance อย่างเงี้ยมาปีนี้เข้าเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับก็จัดอย่างต่อเนื่องมาเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบตั้งแต่แบบแข่งกันแบบสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยครับสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงการสร้างประวัติศาสตร์ปีที่แล้วในการแข่ง ยี่สิบห้า ชั่วโมงครั้งแรกในเอเชียนะครับจัดขึ้นที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศไทยนะครับทางสามมงกุฎนี้ก็ถือว่าเป็นผู้จัดทางด้านมอเตอร์สปอร์ตถือว่าเป็นมืออาชีพเลยแหละครับแล้วก็มีทาง Idemitsu ที่เป็น partner หลักของรายการนะครับก็จะเป็น partner ทุกๆปีของรายการแข่งนี้นะครับโอเคครับตอนนี้ผมเดินมาเรียกว่าถึงโค้งสิบสองแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโค้งที่เป็นไฮไลท์ถ้าใครดู MotoGP เนี่ยจะเห็นได้ว่าโค้งนี้จะเป็นโค้งลึกเลี้ยวลึกนะครับแล้วก็จะแซงกันอยู่บริเวณโค้งสิบสองตรงนี้นั่นเองนะครับก็วันนี้ดีครับบรรยากาศถือว่า อากาศเย็น อากาศเย็นนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีของทีมแข่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเซตช่วงล่าง เซตเครื่องหรือว่าเซตระบบเบรกนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ แน่นอนว่าการแข่งขัน Idemitsu Super Endurance Southeast Asia หกร้อย นาทีครั้งนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และด้านหลังผมนี่คือทีมของผู้ชนะนะครับ ก็แน่นอนว่าเอ่อเป็นทีมจากทีม Toyota Gazoo Racing นั่นเองนะครับ ก็จอดเรียงกันอยู่ตรงนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ดี ทู ดี อะไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็คือด้านหน้านี่ก็จะเป็นทีมของผู้ชนะทั้งหมดนะครับ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็อยากจะรู้นะครับว่าการที่เขาขับแข่งขันกันมาเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงเนี่ยเขาใช้รอบการแข่งขันทั้งหมดกี่รอบนะครับ ผมอ่านให้ดูเลยนะสำหรับทีมผู้ชนะนะครับ ก็ Toyota Gazoo Racing Team นะครับ ขับไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม รอบนะครับ แล้วก็อันดับ สอง ก็ สองร้อยแปดสิบเก้า รอบ ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ในรุ่น ดี ทู นะครับ ก็จะเป็นทีมของ Toyota Gazoo Racing ทั้งหมดเลยด้านหลังตรงนี้นะครับ ที่จอดเรียงอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นขาประจำอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นทีมโรงงานจากทางโตโยต้านะครับ แล้วก็ผลงานก็แน่นอนว่าขับโดยนักแข่งมืออาชีพนะครับ แล้วก็มีทีมงานมืออาชีพ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าก็จะเป็นผู้ชนะในทุกๆปีนะครับสำหรับ Super Endurance ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผม ขออนุญาตพาดูบรรยากาศไปเลยแล้วกันนะ คือวันนี้ต้องบอกว่าข้อดีคือ ที่บุรีรัมย์นะครับ อุณหภูมิ สิบเก้า องศา ตอนเวลาสองทุ่มกว่าๆต้องบอกว่าโหอากาศดีมากนะครับ รถตอนนี้ก็จอดเรียงไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น พันห้าร้อย รุ่น เอ็น แซด หรือว่ารุ่นยาริสผมก็เอามาจอดตามลำดับนั่นเองครับผม อ่าแล้วคันนี้ก็ถือว่าเป็น ไฮไลท์ของงานนะครับ เป็นรุ่นพิเศษอย่างที่บอกนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ ไม่ปล่อยมลพิษเลยนะครับ ก็จะมาจากทีม Rookie Racing นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นรถโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นตัว Corolla จี อาร์ แล้วก็ตัว Toyota Prius ด้วยนะครับ คือทั้งสองคันเนี่ยก็จะมีการใช้เชื้อเพลิงที่แตกต่างกันไป มีทั้งตัวที่เป็นเติมไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็อีกคันนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวน้ำมันที่เป็นเชื้อเพลิง e-fuel นั่นเองนะครับ ก็ขับกันจนจบการแข่งขันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็รอบการแข่งขันเนี่ยเอ่อเท่าที่ผมดูนะครับ เขาก็วิ่งไป กว่า สองร้อยแปดสิบเก้า รอบนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นคันไหนนะครับ แต่ว่ามีอยู่หนึ่งคันเนี่ยแน่นอนว่าวิ่งไป สองร้อยแปดสิบเก้า รอบ โอ้โห ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เขามาใช้เนี่ยครับ ทั้งไฮโดรเจนแล้วก็ e-fuel เนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีในอนาคตนะครับ ที่คิดว่าอาจจะมาผสานกับเกี่ยวกับพวกรถไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นมลพิษที่มันสะอาด ตัวนี้เนี่ยสื่อมวลชนเยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาพาสื่อมวลชนมาด้วยทางโตโยต้าเนี่ย แล้วก็ ไฮไลท์ก็จะมีท่านประธานจากทางโตโยต้ารวมถึงลูกชายเขามาร่วมทำการแข่งขันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเข้าไปถ่ายยากนิดนึงแล้วก็คนเยอะอย่างที่ให้ให้ดูเนี่ยครับคนเยอะมากนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงที่รถของ Rookie Racing Team นะครับทางโตโยต้าเนี่ยคนมาล้อมไว้ตรงนี้เยอะเลย นะครับนี่ผมพาดูนะครับคันนี้ไม่ค่อยมีคนมาลุมนะครับ นี่คือโตโยต้าแปดหกนะครับของทีม Rookie Racing นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Rookie Racing เนี่ยเขาเป็นทีมแข่งที่เป็นแบบมืออาชีพของทางญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นทีมของทางโตโยต้าซึ่งคันนี้เนี่ยที่เป็นโตโยต้าแปดหกเนี่ยก็ใช้เชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิง e-fuel นะ ก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่ทาง Idemitsu Super Endurance เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาในสนามสุดท้ายแบบนี้นะครับ ก็จะมีรุ่นนี้ด้วย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของทุกปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นออของ Rookie Racing Team นะครับก็จะมีทั้งหมด สาม คัน ไม่ว่าจะเป็น Toyota แปดหก คันนี้นะครับ แล้วก็ตัว Prius รวมถึงตัว จี อาร์ Corolla ด้วยนะครับ อ่าครับไหนๆก็พาดู Rookie Racing แล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือ Toyota Prius นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่แข่งล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้ก็ต้องบอกว่าคือมันเป็นโมเดลที่เขามาจอดที่งาน Motor Expo แล้วนะครับ ตัว Prius ตัวนี้ครับ แล้วคิดว่าอนาคตน่าจะจำหน่ายในไทยด้วยนะครับสำหรับ Toyota Prius ก็แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปก็จะเป็น รุ่นแรกๆเลยที่เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับของทางโตโยต้าแล้วก็มาจำหน่ายในบ้านเราด้วย ตอนนั้นก็ได้รับความนิยมนะ ซึ่งทุกวันนี้จริงๆ บางคนเนี่ยยังใช้งานอยู่เลยนะครับสำหรับตัว Toyota Hybrid นะครับแล้วก็หลายคนก็เอาไปเปลี่ยนแบตอัปเกรดอะไรเงี้ยก็ยังใช้งานได้ แล้วก็อันนี้เป็นโมเดลล่าสุด นะครับสำหรับตัว Toyota Prius นั่นเองครับ อีกคันหนึ่งไกลๆตรงนู้นก็จะเป็นตัว จี อาร์ Corolla นะครับ ที่ใช้แข่งขันด้วยนะครับ จริงๆ จี อาร์ Corolla ก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ก็คือมาคู่กับ แปดหก แต่ว่าปีนี้ไฮไลท์อยู่ที่ตัว Toyota Prius คันนี้นั่นเองครับ ก็โอเคครับ ถือว่าครั้งนี้เป็นการพาดูบรรยากาศงานแข่งแล้วกันนะครับ ปกติแล้วคอนเทนต์ใน Autofun อาจจะไม่ค่อยมีมอเตอร์สปอร์ตนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าผมพามาดูแล้วกันนะ ว่าบ้านเราเนี่ยมันมีงานแข่งแบบนี้นะครับ ที่เป็นขับแข่งกันแบบมาราธอนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าปีหน้านะครับสำหรับ Idemitsu Super Endurance นะครับ ยังมีต่อแน่นอน แต่ว่า จะแบ่งเป็นซีรีส์เหมือนปีนี้ไหม หรือว่าจะกลับมาจัด ยี่สิบห้า ชั่วโมงอีกครั้งเนี่ยก็ต้องรอติดตาม ก็เดี๋ยวยังไงก็จะมีอัปเดตที่เว็บไซต์แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากไปด้วยครับกับ Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ TikTok นะครับของ AutoFun Thailand นั่นเองครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม